ลับหลังอ่ะนินทากันยับ แต่พอเจอหน้าปั๊บบอกสู้ๆนะ คนนินทากับหมามันต่างกันนิดเดียว หมามันจะเห่าต่อหน้า แต่คนนินทามันจะเห่าลับหลัง บางคนน่ะคุยได้แต่ไม่เหมาะกับการคบหา บางคนน่ะน่าคบหาแต่กลับไม่มีเวลาและไม่มีความจริงใจ บางคนน่ะน่าคบแต่พอถึงเวลาไม่น่าให้ใจ แต่บางคนน่ะคิดว่าใช่ แต่พอคบนานๆไปอ่ะก็แค่คบผ่าน บางคนน่ะคบกันมาตั้งนานก็เพิ่งรู้สันดานเมื่อไม่นานนี้เอง โบราณบอกคบคนน่ะให้ดูหน้า ซื้อเสื้อผ้าให้ดูเนื้อ ทุกวันเนี้ยยิ่งดูยิ่งคลุมเครือ เพราะคนหน้าเนื้อใจเสือเชื่อยากจัง อะไรที่มันเยอะไปก็ให้เบาๆ อะไรที่มันว่างเปล่าก็จงเติมมันให้เต็ม อะไรที่บดบังก็จงหัดมองให้มันเห็น อะไรที่ไม่จำเป็นก็หัดรู้จักปล่อยวาง จงฝึกเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา จงฝึกเปลี่ยนความกล้าอย่างมีสติ จงฝึกเปลี่ยนศัตรูให้กลายมาเป็นมิตร จงจำไว้ว่าทุกชีวิตอ่ะไม่มีใครราบรื่นเสมอไป